คนถ่ายก็จะล้ม
ฟังฟัง
ไม่ถือสองไม้สองมืออยู่แต่ว่า
เดี๋ยวเฮ็ดไหม เอาเลยคนละไม้ละมือ ไม่ใช่พัดนั่งพับดอกบัวล้อเลยก็ได้ พูดพูดไปห้องมังพูด ไม่ใช่เหลิมไป เอาเอามาเครื่องนี้กัน เอามาไม่หรอก
ออนซอยเซลตรงนี้
ไอ้ไอ้ยัยไอ้ยัยยัยอ่ะพอ สัทธัมมังสะสังฆัง เยเมหิสกาเลหิยะทาระหังอาโรปิเต สถานที่แห่งนี้ที่รักษารอยพระพุทธบาทเขารัตนธงชัยเขาพระอังคาร วันนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้มาบูรณะถวายสักการะอุปถาก
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริส
ไม่ได้ตกไม่ได้แต่งไม่ได้ บังคับขู่เข็น มาด้วยความสมัครใจของเรา ดุจประหนึ่งเรากำลังนั่งอยู่หน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดปรารถนาที่จะสักการะเราตถาคต หรืออุปถากเราตถาคต บุคคลนั้น จงแสดงสักการะแก่หนึ่งพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นสรีระของเราเถิด สองขึ้น เรียกว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หากระลึกนึกถึงบุญนี้บ่อยๆ แม้กระทั่งวันเวลาเราจะสิ้นลมหายใจบุญนี้ก็สามารถปิดอบายภูมิได้ คือไม่สามารถที่จะตกนรกเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ เพราะฉะนั้น ความสงบความสุขความเย็นกายเย็นใจอากาศร้อนแต่ใจเราสามารถเย็นได้เรากำลังโยโสขึ้น ลมก็มาเป็นระยะระยะนี่เหตุพิเศษผลก็พิเศษ ทำให้เราเย็นสบาย ปกติมาเราต้องบุกลุยมาจนกว่าจะหาทางเจอใช้เวลานาน แต่วันนี้เดินเข้ามาก็วันนี้เหตุพิเศษผลจึงพิเศษ เหตุดีผลจึงดี เหตุมากผลจึงมากอันนั้นสมควรแก่เวลา ขอให้เรารักษาเหตุที่ดีไว้แก่จิตใจของเราอยู่เนืองๆ มาจะมหาเทวาสเพยขาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภาวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภาวันตุเม เมเตภาหัวหาติพุทธัสสะมหาเทเล สัมปติสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทลาโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทุกนามที่มีส่วนอุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนหนุนแลข้าพเจ้าได้ปัจจัยสี่ตลอดเลยมาในทิศทั้งสี่ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตที่ได้เคยอุปถากอุปถัมภ์ข้าพเจ้าแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตขอให้ทุกรูปทุกนามมีส่วนในบุญนี้โดยทั่วกันขอให้เกิดทรัพย์อัศจรรย์โชคอัศจรรย์ลาภอัศจรรย์ปัจจัยสี่อัศจรรย์แก่ทุกรูปทุกนามในทิศทั้งสี่โดยทั่วกันเถิด
ใส่ทางใดใส่ไปค้าไปขายแข่งไก่
ใส่อยู่ใส่อีก มีสองขวดแม่นบ่ สา ธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ไม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นเลยเอาไว้ข้างหน้า สวยมากเลยตรงนั้น ระวังระวัง
ลงเขาลงเขาก็เป็นน้ำ ไม่กินมันพอแล้ว นั่งว่ะ